รอบนี้หาฟางแสดงว่ามาไม่ช้า <laughs> ใช่ หนูเพิ่งยังยังไม่ใส่ถุงมือเลย แสดงว่ามาไม่ช้าถูกต้องมาเร็ว เดี๋ยวถามให้ดีมาก ขอบพระคุณด้วยนะคะ ถ้ารอบเนี้ย ถ้าสมมติ แต่พี่ต้องหาไว้ล่วงหน้านะ เช่น อีกเดือนนึงเขาจะเกี่ยวอะไรเงี้ย หนูจะได้วิ่งลงไปดูพื้นที่ไปหา ไปหาที่พัก ไปหาอะไรอะที่กองอะไรอย่างเงี้ย คือมันใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะ คือต้องหากันตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกี่ยว ถ้าไปหาตอนเกี่ยวเราจะไปไม่ทัน เพราะว่าระยะทางมันไกลเคลื่อนย้ายก็เป็นวัน